สวัสดีครับผม B6310271 นะครับนายพิสิฐ ขวัญดี จะมาต่อวงจรตามรูปที่ 1 นะครับ ก็คือมี capacitor ขนาด 0.047 ไมโครฟารัดนะครับ ต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน 3.3 K โอห์มครับ แล้วก็ channel ที่ 1 นะครับ ของ ออสซิโลสโคปนะครับ ต่อกับจุด AD นะครับ ก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ แล้วก็ channel ที่ 2 นะครับ ต่อเข้าที่จุด B แล้วก็มาปรับค่า frequency นะครับ ก็คือ 500 เฮิรตซ์แล้วก็ amplitude นะครับ ก็คือ 10 peak to peak ครับ 2 ฟุต ต่อไปนะครับมาดูเครื่อง oscilloscope นะครับ ปรับ 2 channel ที่ 1 ปรับเป็น 2 โวลต์ channel ที่ 2 ปรับเป็น 2 โวลต์ แล้วก็ต่อไปจะมาอ่านค่า D นะครับ ค่า D ก็คือ D ใหญ่นะครับ นับจาก 1 cycle ก็คือจากจุดนี้ถึงจุดนี้นับเป็น 1 cycle นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 20 ช่องครับ แล้วค่า D เล็กนะครับ เกิดจากการเคลื่อนตัวเลื่อนของเฟสนะครับ ก็คือตรงนี้ มีทั้งหมด 3 ช่องครับ จากตรงนี้ตรงนี้ทั้งหมด 3 ช่อง ต่อไปจะมาดูค่าที่ T1 นะครับเลือกที่ Channel 1 ครับ ค่า T1 จะมีค่าเท่ากับ 2 นะครับ 2 millisec แล้วก็โวลต์ peak to peak ของ Channel 1 นะครับ ก็คือ 10.161 โวลต์ครับ ต่อไปจะมาดู Channel ที่ 2 นะครับ ที่ 2 นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 2 microsec ครับ แล้วก็ V peak to peak ของ Channel 2 นะครับ ก็เท่ากับ 4.5604 ครับโวลต์นะครับ 4.5604 โวลต์ สวัสดีครับ เราจะมาต่อวงจรตามรูปที่ 2 นะครับ ก็คือวงจรนี้นะครับ โดยที่ เราจะใช้ capacitor นะครับ ขนาด 0.047 ไมโครฟารัดนะครับ ต่อขนานกับ ตัวต้านทาน 3.3 K โอห์มนะครับ แล้วก็เราจะใช้ Channel ที่ 1 ของ Oscilloscope นะครับ ต่อเข้ากับจุด A กับจุด D นะครับ A กับจุด D แล้วก็เราจะใช้ Channel ที่ 2 ของ Oscilloscope นะครับ ต่อเข้าที่จุด B แล้วก็เราจะเอาสายของ แรงกำเนิดสัญญาณนะครับ ต่อเข้ากับ จุด A แล้วก็จุด B ตรงนี้ เราจะมาปรับค่าที่ แหล่งกำเนิดสัญญาณนะครับ โดยที่ frequency นะครับ เราจะปรับให้เท่ากับ 500 เฮิรตซ์ครับ แล้วก็ amplitude นะครับ amplitude เราจะปรับเป็น 10 โวลต์ peak to peak ครับ แล้วก็ปรับเป็น square wave ครับ output เรามาดู กราฟที่ oscilloscope นะครับ เราจะได้มาประมาณนี้ขึ้น เป็นรูปทรงประมาณนี้ แล้วก็เราจะอ่านค่า คงตัวเวลานะครับ โดยที่ แกน y นี่เป็นโวลต์นะครับ มีแต่ละช่องของช่องใหญ่ของโวลต์นี่คือจะเท่ากับ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็แต่ละช่องเล็กนี่คือจะเท่ากับ 1 ครับ ต่อไปแกน x นะครับ แกน x นี่ก็คือ microsec นะครับ 1 ช่อง ใหญ่ของแกน y นะครับ จะเท่ากับ 500 microsec ครับ แล้วก็ 1 ช่องเล็กจะเท่ากับ 100 ครับ โดยการอ่านค่าคงตัวเวลานี่คือ เราจะอ่าน 60% ของตรงนี้นะครับ 60% ของตรงนี้ก็คือ 6.3 ครับ 6.3 ก็จะอยู่บริเวณนี้ เราก็จะตีเส้นเข้ากับคลื่นเส้นสีฟ้าครับ ตีมาเส้นสีฟ้า อยู่ตรงนี้ แล้วก็โปรเจกต์ลงไปด้านล่างครับ เราจะได้ค่าคงตัวเวลาอยู่ที่ประมาณ 150 ครับ ก็คือโปรเจกต์ลงมาตรงนี้ โปรเจกต์ลงมาตรงนี้ก็ 150 พอดี ขอบคุณครับ